สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ช่องอีสานเหนือนะครับ วันนี้มีคลิปจะมาทำอีกแล้วครับ เกี่ยวกับพัดลมนี่ตัวนี้ พัดลมมันไม่หมุนนะครับ พัดลมมันไม่มียี่ห้อ ก็ราคาถูกๆนะครับ มันไม่หมุนน่าจะมีส่วนหนึ่งนะครับ เหมือนผมเวลาพัดลมไม่หมุนจะมักจะใช้ตัวนี้ เพื่อไปหยอดตรงแกนพัดลมนะครับ เพื่อให้มันจะหมุนใหม่ๆ คือผมก็ใช้แต่ตัวนี้ครับ ก็มันได้ผลดีนะ ก็หยอดปุ๊บ มันก็หมุน แต่พอนานๆไปพัดลมมันใช้พลังงานใช่ไหมครับ มันใช้นานแล้วมันก็ใช้ไปเรื่อย แกนมันก็ร้อน ซึ่งน้ำมันตัวเนี้ยมันจะทำให้แกนมันเหนียวครับทุกคน แล้วมันก็จะไม่หมุนนะครับ มันจะฝืดแล้วมันไม่หมุน แล้วมันก็จะทำให้พัดลมพังโดยใช่เหตุนะครับ สาเหตุคือตัวนี้ครับ ผมใช้มาเกือบทุกตัวละพัดลม ตอนแรกก็มันหมุนดีนะครับ ลมเย็น แต่พอใช้ไปเรื่อยๆ เครื่องมันร้อน มันสะสมความเหนียวไปเรื่อยๆ มันจะเป็นคราบตรงแกนพัดลมนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมีตัวใหม่มาให้ทุกคนดูนะครับ คือตัวนี้นะครับโซเน็กราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อย แต่ก็คุ้มนะครับ ผมทดลองใช้ไปแล้ว ซึ่งกับพัดลมตัวนี้นี่ พัดลมตัวนี้ก็ไม่หมุน เพิ่งไปทำมานะครับ แต่พัดลมตัวนี้คือมียี่ห้อ แต่ก็ใช้มาหลายปีแล้วใช้งานทุกวันแล้วใช้วันหนึ่งหลายๆชั่วโมงด้วย แต่ตัวนี้ใช้แบบมันไม่หมุนเลย ไปใส่ตัวนี้ก็ใส่ได้ มันก็หมุน แต่ก็หมุนได้สักพักหนึ่งมันร้อนมันก็ใช้ไม่ได้ละ วันนี้ผมก็ลองมาดูครับนี่ครับ อันนี้สายของมันเสียบปลั๊กอยู่นะครับเนี่ย นี่ สายเสียบปลั๊กอยู่นะครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ ขนาดเบอร์3นะครับเนี่ย เบอร์1ไม่ต้องพูดถึงครับไม่หมุน เบอร์2เอากดเบอร์3ให้ดูนะครับ นี่วันนี้ผมจะมาฉีดตัวนี้ให้ดูนะครับว่าจะได้ผลไหม มันจะไปฉีดแล้วมันจะไปล้างคราบที่มันเป็นคราบเหนียวที่อยู่แกนพัดลมนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำตัวนี้นะครับทุกคนมาครับ เริ่มถอดกันเลยนะครับ อันดับแรกถอดปลั๊กมันออกก่อนนะครับ พื้นที่ก็รกหน่อยนะครับ ข้างนอกฝนตกไม่มีที่อยู่ มาถอดกันเลยนะครับผม ตัวนี้เคยถอดมารอบหนึ่งแล้วนะครับ ตัวพัดลมตัวนี้ แบบ ไม่มียี่ห้อของไม่มียี่ห้อ มันก็เลยขาดไปสิ่งหนึ่งที่อยู่ข้างใน อันนี้ครับทุกคน ถ้า พัดลมที่แบบมียี่ห้อแบบฮาตาริแบบตัวอื่นนะครับ ที่มียี่ห้อไหนก็มันจะมีตัวนี้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะ capacitor นี่ตัวนี้ครับ มันจะเป็นแบบถ้าอาการที่แบบพัดลมใช้งานไปนานๆ อายุการใช้งานเยอะ ตัวนี้มันจะพังนะครับทุกคน ก็ไปหาซื้อตัวนี้มาเปลี่ยน แต่ตัวเนี้ย เริ่มแรกเดิมทีผมนึกว่ามีตัวนี้ด้วย ผมก็เลยไปซื้อมาครับทุกคน ซื้อมาแล้วทีนี้ผมแกะดูมันไม่มี แปลงเหมือนกัน ตัวนี้มันไม่มี ผมก็เลยเก็บไว้ตัวนี้ไว้เผื่อใช้กับ พัดลมตัวอื่นนะครับ ก็ ยังไม่เสียหาย ไอ้ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ ไม่ถึง50 บาทมั้งครับ จำไม่ได้ละ แต่ไม่ถึง100ครับ ถูก ตัวนี้ กระแสโอห์มมันยังเยอะกว่าตัวเดิมของ อยู่ที่อยู่ในพัดลมนะครับ ตัวที่อยู่ในพัดลมอ่ะมัน แค่ 1.5 โอห์มฟารัดอะไรไม่รู้หน่วยของอิเล็กทรอนิกส์ข้างหลังเนี่ยการของไฟฟ้าเนี่ยผมอ่านไม่ถูกครับ เพราะไม่ได้เรียนมา เดี๋ยวเปิดมาดูนี่เลยกันเลยนะครับ ฝุ่นเต็มเลยครับทุกคน เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะครับ ตัวนี้ ปกติถ้าพัดลมเหลือแต่แกนแบบนี้ เวลาเราเสียบปลั๊กแล้วกดมันจะขึ้นอยู่นะครับทุกคน นี่ครับทุกคน มันแทบไม่หมุนเลยครับทุกคน ดู นี่ดูตัวนี้ นี่ นี่มันแทบไม่หมุนครับ เอาปิดก่อน เดี๋ยวไฟช็อต <laughs> นี่ข้างหลังทุกคนดูนี่ครับ นี่ปกติตัวนี้ ถ้าเป็นพัดลมที่มียี่ห้อหน่อย มันจะติดอยู่ตรงนี้ครับทุกคน เนี่ย ติดอยู่แบบนี้ครับ แต่รุ่นนี้คือไม่มีครับทุกคน มันก็สายไฟเดินเข้ามาแล้วก็เข้ามาตรง ไอ้ขดทองแดงเลยครับทุกคน เหมือนแบบ ของมันราคาถูกครับ มันก็แตกต่างกัน เนี่ยครับ ผมจะหมุนมือให้ดูนะครับ เนี่ย มันไม่หมุนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมแกะก่อน น็อตถอดมาก็เวลาใส่ก็อย่าลืมนะครับใส่ให้หมดนะครับทุกคน ไม่งั้นมันก็จะ ที่มาของว่า น็อตทำไมเหลือเยอะกว่า เราก็ต้องจำตำแหน่งน็อตนะครับว่าบางน็อตบางตัวมันไม่เหมือนกันนะครับทุกคน เนี่ยแบบบางตัวน็อตมันก็จะ ไม่มีแหลมปลายแหลมนะครับบางตัวมันก็จะมีปลายแหลมเราต้องจำน็อตให้ได้นะครับ แต่เวลาน็อตเยอะๆมันก็ลืมทุกคน เดี๋ยวหาอะไรลองก่อนนะครับ มาครับถึงพระเอกของเรานะครับเนี่ย โซเน็ก เนี่ย ฉีดปุ๊บจระบีพวกนี้หายไปเลยครับเนี่ยทุกคน หลุดเลย เดี๋ยว ใส่ถุงมือไว้ก่อนนะครับ กันไฟฟ้ามันรั่วครับผม นี่ ถ้ามันรั่วจริงก็เอาไม่อยู่นะครับ <laughs> ลองเปิด นี่ทุกคน เห็นไหมครับ แค่ฉีดนะครับเนี่ย นี่ ไหนลองกดเบอร์หนึ่งดูนะครับเนี่ย นี่ทุกคน ดูนะครับ โอ้มาเลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วก็ฉีดไปเลยครับให้มันล้างเนี่ยขนาดนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับเนี่ยเบอร์หนึ่งครับกดปิดก่อน เนี่ยทุกคนอันนี้เบอร์หนึ่งนะครับนี่เบอร์หนึ่ง นี่ หมุนแรงเลยครับทุกคน ก่อนหน้านี้เครื่องนี้ผมเคยใช้ตัวนี้ครับ ใส่แล้วก็เวลาเครื่องมันร้อนอยู่ได้ไม่นานครับมันจะเหนียว ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนน่ะที่เคยซ่อมพัดลมไม่หมุนพัดลมฝืดผมเชื่อนะครับมันต้องมี ส่วนหนึ่งอ่ะทำเหมือนผมนะครับใช้น้ำมันตัวนี้ครับ ที่แบบหาซื้อตามร้าน เบ็ดเตล็ด ขายของชำร่วยขายของแบบทุกอย่าง20อย่างนี้ครับข้างในมันเป็นน้ำเหลืองๆครับทุกคนแต่มันลื่นอยู่นะช่วงใส่อ่ะแต่มันใส่นานไป มันจะฝืดครับทุกคนมันเหนียว ผมก็เลยต้องมาใช้ตัวนี้ครับ แต่ราคามันแพงหน่อยนะ ก็เดี๋ยวนี้กระป๋องละ100แล้วครับ ถ้า บางที่ก็อยู่ประมาณ90 บาท แต่ก็คุ้มครับ มันไม่ใช่ฉีดทีเดียวหมด มันใช้ได้หลายอย่างครับ ฉีดทุกอย่าง ฉีดโซ่ ฉีดไอ้คราบจระบี ฉีดตรงไหนที่เป็นไอ้แกนไอ้ลูกปืนนะครับ ก็มาดูใหม่นะครับทุกคน ใส่ถุงมือก่อน เดี๋ยวมันช็อตนะ จับให้มันคว่ำหน้า คนนะครับ เกียร์หนึ่ง นี่หมุนแล้วครับทุกคน เห็นไหม นี่คนเบอร์3นะครับทุกคน นี่ แรงไหมครับ กดปิดนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวมาประกอบให้มันเข้าที่ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าเล่นน็อตหายนะครับทุกคน กดปิดก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวมาประกอบให้มันเข้าที่ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าเล่นน็อตหายนะครับทุกคน ทุกคนเหมือนผมไหมครับ แบบ เกิดมามันไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ของทุกอย่างที่แบบเป็นช่างต้องมีอยู่ในมือครับ เพราะว่าชอบ ลื้อ อั๊วชอบลื้อ ผมจะทำรายการนี้เป็นรายการ อั๊วชอบลื้อ EP 1ครับทุกคน ฝากติดตามด้วยนะครับ อุ้ย ลื้อไปลื้อมาน็อตหาย อย่าเพิ่งเข้าแน่นสุดนะครับทุกคน เอาให้เข้าทุกตัวก่อนครับ ทีนี้เข้าได้ ขันให้แน่นนะครับ ไหนลองเปิด ดูนะครับ นี่ครับทุกคน ขนาดเกียร์หนึ่งนะครับทุกคน นี่ โอ้ยังขนาดปิดแล้วครับ ยังหมุนไม่หยุดเลยครับทุกคน กดเบอร์หนึ่งแล้ว กดปิด ยังไม่หยุดนะครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด คืนนี้มีหนาวครับคืนนี้ เกียร์3ครับ โอ้โห แรงกว่าพัดลมเครื่องบินอีกครับทุกคน ขี่โม้และทำความสะอาดก่อนนะครับ ไม่ต้องล้างครับ เช็ดฝุ่นออกพอ พัดลมตัวนี้คือได้มาจากพี่นะครับ ทางพี่เขาใช้แล้วมันไม่หมุน เขาก็เลยไม่ใช้ไปซื้อตัวใหม่มา ผมเห็น ผมก็เลยไปเอามาไปขอมา ตอนแรกก็คิดว่าตัวนี้เสียแหละครับ ก็เลยว่ากลับมาปุ๊บผมจะเปลี่ยนตัวนี้ปุ๊บแล้วมันจะติดที่ไหนได้มันไม่มีครับเครื่องนี้ คือเครื่องที่แบบไม่ค่อยมีราคาก็ประมาณนี้ เอา ทุกคน สมชื่อเลยครับ คนอั๊วชอบลื้อนี่ น็อตหาย น็อตหายครับทุกคน หายไปไหนวะ น็อตหายจริงๆทุกคน นี่แหละนะที่บอกว่า รื้อแล้ว เดี๋ยวต้องมีน็อตเหลือ แต่ผมรื้อแล้ว น็อตหาย สรุปน็อตหาย น็อตหาย อ๋อเจอแล้วครับทุกคน <laughs> เมื่อกี้จังหวะที่ผมเช็ดไอ้ฝาตัวนี้ครับเนี่ย มันหล่นเข้าไป เจอละ ได้แล้วครับทุกคน อ่ะ ลองอีกทีนึง เผื่อมันไม่ติด โอ้โห ดู เร็วกว่าใบพัดเครื่องบินอีก ฝนก็จะมาครับทุกคน ประกอบใบพัดเข้าครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดถูกใจให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ฉีดแกนตัวนี้หน่อยครับทุกคน นี่ ไล่ความชื้นครับ แกนพัดลมจะได้ไม่เป็นสนิมครับทุกคน นี่วิธีใส่ของผมก็อย่างนี้ เรียบร้อยแน่น เรียบร้อยครับทุกคน เอาตอนนี้เราจะมา ลองเปิดกันดูนะครับ ตอนนี้จะมาลองเปิดที่เกียร์1นะครับ ดูว่ามันจะติดไหม เอา 3 2 1 ชึ่ง โอ้โห หมุนแรงเลยครับ โอ้เย็น เป็นไงครับทุกคน จากพัดลมที่ ไม่หมุนนะครับ กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง เพียงแค่ฉีดน้ำยาตัวนี้นะครับ